ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูนบุญทวี ตอนที่เก้า หมีมีวิชานวดแผนโบราณ เก้าจุดหนึ่ง พระอาทิตย์เจ้าผู้เป็นหนึ่งในจักรวาล เริ่มดูดแสงสว่างไปจากผืนพิภพอีกวาระหนึ่ง ฝูงสกุณาเริ่มบินหารวงรังเสียงเซ็งแซ่ ชะนีกู่ร้องพัวพัวพัวมาแต่ไกล เหมือนจะหนาวหัวใจยิ่งนัก เสียงเหล่านี้พระเจ้าแห่งธรรมชาติประทานมาไว้คู่กับโลก แล้วกาลเวลาล่วงไปสิบสองชั่วโมง ตะวันเจ้าก็จะส่งแสงเรืองรองเป็นสีทองเหลืองอร่ามมาให้โลกอีก ส่วนพ่อใหญ่หลายชื่อพร้อมเด็กชายเดนตาย ก็เริ่มเตรียมหาที่หลับนอน พ่อใหญ่นำไปทางริมไร่ทิศตะวันตก พร้อมเด็ดดอกไม้ป่าคนละกำ ชวนให้นั่งคุกเข่าไหว้แผ่นเสมาหินแผ่นหนึ่ง ซึ่งผุดขึ้นจากดินใต้ร่มโพธิ์อันเก่าแก่ พ่อใหญ่ให้ภูจับแสงขี้ใต้ส่องดูตัวหนังสือสองบรรทัด จารึกเป็นภาษาขอมพลางกล่าวว่า แผ่นหินอันนี้แกมาพบวันแรกที่มาอยู่ที่นี่ เข้าใจว่าใต้ลงไปข้างล่างคงมีวัดวาอารามจมอยู่ หรือไม่ก็เป็นเมืองใหญ่จมอยู่ก้นทะเลหลายหมื่นปีมาแล้ว ส่วนพระธุดงค์ที่เคยมาอยู่ที่นี่ ก็บอกเหมือนกันว่ามีบ้านเมืองและวัดจมอยู่ใต้แผ่นดินแถวนี้ เมื่อน้ำทะเลแห้งเหือดลง จึงมีแต่แผ่นหินอันนี้โผล่ขึ้นมาอย่างนี้แหละ เราใช้นิ้วมือสิบนิ้วต่างธูปเทียนก็พอ รำลึกถึงพระพุทธเจ้าของเรา ผู้ให้แสงสว่างแก่มวลมนุษย์ให้แน่วแน่กันเถิด ไหว้เสร็จแสงฟ้าถามพ่อใหญ่ว่า ตัวหนังสือที่ขีดเขียนอยู่บนแผ่นหินนี้อ่านว่าอย่างไร แกพูดเสียงหนักแน่นว่า พระธุดงค์อ่านและแปลให้ฟังว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นคุ้มครองโลก แกเล่าพลางเดินไปทางกระท่อมว่า ป่าแถวนี้ไม่มียุงริ้นมารบกวนเหมือนป่าแห่งอื่น มันคงรู้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ อีกอย่างหนึ่งมีนกและผีเสื้อที่ออกหากิน กลางคืน ชอบกินยุงและไข่ยุงเป็นอาหาร ดังนั้นยามนอนกลางคืนไม่ต้องกลัวว่าจะมียุงริ้นมาไต่ตอม แม่ค้างคาวตัวเท่ากระด้งนานๆจะมาลักกินกล้วยและมะละกอสักหนหนึ่ง แล้วถามว่าจะนอนบนเตียงที่นั่งกินข้าวหรือนอนในกระท่อม พูดกับหินว่าขอนอนชานกระท่อม พ่อใหญ่จึงพาไปในกระท่อมยกพื้นสูงศอกเศษ บอกว่าใช้ถุงย่ามสะพายเป็นหมอน หรือจะให้หนุนและนอนท่าคนตายก็ยิ่งดี ต่อจากนั้นแกจึงชวนไปไหว้พระที่หิ้งข้างหัวนอน แกสวดมนต์ไหว้พระเสียงเบาๆ ส่วนสามเสี่ยวต่างคนต่างสวดเสียงเบาๆ ไม่มีใครรู้ดอกว่าแต่ละคนว่าบทสวดมนต์อย่างไรบ้าง พากันไหว้พระเสร็จจึงวางดอกไม้ไว้บนหน้าพระพุทธรูปองค์เล็ก พ่อใหญ่ใช้ให้ดับไฟขี้ใต้แล้วต่างคนต่างก็นอน ครู่หนึ่งแกพูดออกมาว่า ถ้าใครนอนหลับยากก็ให้ท่องพุทธังธัมมังสังฆัง ในใจจนเคลิ้มหลับ หรือว่าพุทโธ สองคำก็มีผลเท่ากัน แล้วทุกคนก็เงียบเสียง ข้าที่ทั้งสามกินข้าวแซ่บอร่อยและกินมากทำให้นอนหลับในเวลาไม่นานนัก จนพระจันทร์คืนแรมสี่ค่ำสาดแสงลงมารำไร พากันลุกทะลึ่งตึงตังพนมมือประกบหน้าผาก เพราะมีเสียงฝูงคนร้องครวญครางมาแต่ไกลเหมือนเจ็บปวดหัวใจยิ่งนัก เสียงนั้นดังมาเป็นช่วงๆแล้วขาดห้วงหายไป พ่อใหญ่บอกว่าไม่ต้องตกใจ นั่นคือเสียงของผีชาวบ้านชาวเมืองที่จมอยู่ใต้ทะเลหลายหมื่นปีก่อน มันมักร้องตอนกลางคืนข้างแรมอย่างนี้ละ มันไม่กล้ามาใกล้แถวนี้ดอก พากันนอนให้สบายเถิด พากันลงนอนข่มตาหลับต่อ แสงฟ้าพลิกตัวหลายหน คิดถึงคำเล่าพ่อใหญ่งูว่า มีเสียงภูตผีปีศาจร้องระงมอยู่ทั่วทุ่งก็เป็นจริงเสียแล้ว ถึงยามห้านาฬิกาของวันใหม่ พ่อใหญ่ตื่นขึ้นสวดมนต์ไหว้พระย่องออกมานอกห้อง เห็นภูนั่งขัดสมาธิจึงบอกว่าจะนอนต่อก็ตามใจ ส่วนตัวแกจะไปเดินจงกรมและนั่งวิปัสสนา ภูจะล้มลงนอน แสงฟ้ากับหินก็ลุกนั่งชวนคุยเสียอีก จนมีเสียงนกการ้องขึ้น จึงชวนกันไปไหว้พระแล้วไปรดน้ำพืชผักอย่างขมีขมัน เสร็จแล้วจึงลงไปตักน้ำบ่อขนมาใส่หม้อดินสองลูกไว้ให้พ่อใหญ่อาบและใช้ทำครัว หินเป็นคนก่อไฟนึ่งข้าวที่แช่ไว้ก่อนนอน ไม่นานนักพระอาทิตย์ก็เปิดโลกอีกหนหนึ่ง พ่อใหญ่ผู้ไม่สนใจชื่อตัวเอง เดินยิ้มเพลยามเช้ามานั่งกล่าวขึ้นว่า พากันหลับสนิทดีนะ ลืมบอกให้ใช้ผ้าคลุมหน้าอกก่อนหลับ เพราะปอดและหัวใจไม่ชอบถูกความเย็นนานๆ มันชอบความอบอุ่น ไม่เช่นนั้นจะเกิดอาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล พ่อใหญ่พูดเสียงหนักแน่นว่า คนจะมาอยู่แบบเรานี้หายากนัก มันเป็นโลกส่วนตัวของคนรักความสงบ มีแต่เสียงลมพัดใบไม้และสัตว์ป่าร้องให้ฟัง คนอยู่นอกป่านอกทุ่ง ตอนนี้สาละวนกับงานการหาอยู่หากินใส่ปากใส่พุง แทบไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไม ถ้าคนภายนอกรู้ เขาก็จะเรียกพวกเราว่าพวกคนบ้า เบื่อโลกเบื่อคน แกพูดอีกว่า มะขามป้อมลูกกำลังสุกหลายต้นอยู่เหนือไร่โน้น นกและหมีชอบกินเป็นยาระบาย บำรุงร่างกายของมัน หากจะเก็บมากินก่อนนอนก็จะดีไม่น้อย ส่วนกล้วยมะละกอและลูกสีดา หรือว่าลูกฝรั่ง ไม่ค่อยได้กินสุกเนื่องจากว่าค้างคาวและนกกินหมดก่อน ค้างคาวสัตว์ปีกพันนี้กินมูมมาม ไม่คิดว่ากิ่งไม้จะหักหรือเหี่ยวเฉาตาย กินที่นี่แล้วมันก็ไปหากินที่อื่นอีก กินแล้วยังขี้รดต้นไม้และพื้นดินเต็มไปหมด ก่อนจะสว่างมันก็กลับไปนอนห้อยหัวลงราวกับมันถูกสาป แกเล่าว่า ถ้าเดินไล่ไล่ไปสัก สี่ร้อยเก้า จะพบลำธารสายหนึ่งไหลอยู่อ้อยอิง มีกอไผ่และไม้ใหญ่ค่อนข้างรกทึบ มีสารพัดสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เคยเห็นงูเหลือมตัวโตเท่าต้นมะพร้าว หากินอาหารอยู่ในลำธารเสียงตูมตาม บางทีมันอ้าปากอยู่เฉยๆก็มีลิงยื่นหัวเข้าไป แล้วงูเหลือมก็งับเสียเสีย ปลาช่อนและปลาชะโดบางตัวเท่าโคนขาคน ถูกงูเหลือมคาบหัวดิ้นเสียงตูมตาม มีทางเดินเลาะลำธารไปจนสุดชายป่า แกเดินไปกลับมาหลายสิบปีแล้วและไม่เคยมีสัตว์ร้ายมารบกวน บางวันนั่งนิ่งอยู่ริมลำธาร นกกระเต็นปากแดงคิดว่าแกเป็นตอไม้ก็บินมาเกาะหัวแก บางวันมีชะมดและเสือปลายืนดูแกเพราะมันไม่เคยเห็นคน แล้วมันก็เดินหนีไป ขณะที่พ่อใหญ่บอกเล่า หินกับแสงฟ้ามีอาการเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พ่อใหญ่จับพิรุธได้จึงถามว่า ที่เล่าให้ฟังนี้ยังไม่เชื่อสนิทใช่ไหม แสงฟ้าหัวเราะ แหะแหะแหะ พร้อมมองตาหิน พ่อใหญ่พูดพลางลุกขึ้นว่า จะให้เห็นกับตาเดี๋ยวนี้เลย แล้วแกก็ยกสองมือป้องปากร้องไปทางไร่ว่า โอ้เฮ้ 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 หมีคนลูกพ่อมาหาพ่อไวๆ แกร้องอยู่อย่างนี้สามหน แล้วพูดว่า เดี๋ยวหมีตัวหนึ่งจะมาบีบนวดให้ อย่ากลัวหนีไปไหน จะแนะนำให้รู้จักกัน มันเป็นหมอนวดประจำตัว ข้าสอนให้แต่ยังเป็นลูกหมี พ่อใหญ่พูดเท่านั้นก็มีเสียงร้องกึกกึกกึก ทั้งสามลุกขึ้นยืนตัวสั่นเร่าเร่า หมีคนตัวหนึ่งวิ่งตรงมาหาพ่อใหญ่ มันเดินสองขาพนมมือไหว้ผงกหัวทีหนึ่ง ข้าเรียกเอ็งมาให้รู้จักเพื่อนสามคน พ่อใหญ่พูด เขาเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกันกับเรา เขามาดีและมาขอพักอยู่กับข้า นี่ชื่อนายภู หมียกมือก้มหัวลงคำนับ นั่นนายหิน หมีก็ผดกหัวคำนับ ส่วนคนตาโตคิ้วดกนั่นชื่อว่าแสงฟ้า หมีก็ทำเหมือนเดิม แสงฟ้ายกมือไหว้หมีพลางคำนับหงึกหงึก พ่อใหญ่พูดว่า เราเป็นคนไม่ต้องไหว้มันหรอก เป็นนั้นว่าเชื่อแล้วแหละ เห็นกับตาใช่ไหม ทั้งสามตอบพร้อมกันว่า เชื่อแล้วขอรับ หมีจ้องหน้าแสงฟ้าพลางพยักคอหงึกหงึก พ่อใหญ่พูดว่า รู้จักกันแล้วนะ และเมื่อมาแล้วจะให้นวดข้าอีกห้าวันไม่ต้องมาอีก แกพูดเท่านั้นจึงมองมาทั้งสาม สังเกตสายตามันแล้ว ใช่ไหมว่ามันแสดงความยินดีที่รู้จัก ข้าเรียกมันว่านายหูขาด มันกัดกับเพื่อนจนหูขาดข้างหนึ่ง และโคนขาเป็นแผล ข้าจึงพามาใส่ยาอยู่หลายวัน แสงฟ้าพึมพำ นายหูขาดน่ารัก นายหูขาดก็ว่าอีกทีหนึ่ง ครู่ต่อมาทั้งสามตะลึงพลางหัวเราะแหะแหะ เพราะพ่อใหญ่นอนหงายลงบนแคร่ หมีหูขาดโน้มตัวลงใช้สองมือขยำปลายตีนขึ้นไปสุดโคนขา แล้วขยำลงมาถึงข้อตีน ท่าที่สองเป็นการขย้ำต้นแขนลงถึงข้อมือ ครบสองข้างแล้วพ่อใหญ่จึงนอนคว่ำลงพลางพูดว่า ถ้ามีคนมาอยู่มากๆ จะเปิดสถานนวดแผนโบราณให้มัน หนนี้นายหูขาดขึ้นนั่งคร่อมโคนขาแก แล้วใช้อุ้งมือกดเส้นบั้นเอวถึงต้นคอช้าๆ ทำกลับไปกลับมาอยู่ห้าเที่ยว แล้วพลิกตัวนอนหงาย หูขาดจับขาแกทีละข้างยกใส่บ่าแล้วบีบ หินพูดว่า มีหมีหลายตัวรับจ้างนวดคงได้สิ่งของเงินทองมากหลาย พ่อใหญ่ก็พูดว่า ไม่เอาค่าจ้างอันใดดอก มีเงินมีทองก็ไม่รู้ว่าจะใช้อย่างไร เพราะถิ่นแถวนี้ไม่มีการซื้อขายและไม่มีคนมา นวดครบสองขาแล้ว นายหูขาดก็ดึงนิ้วตีน นิ้วมือพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกว่าพอแล้ว แล้วลุกนั่ง เมื่อเช้านี้กินอะไรหรือยัง หมีหูขาดสั่นหัว พ่อใหญ่ถามว่า วันก่อนฟ้าร้องฟ้าแลบ รู้ไหมว่าอีกกี่วันฝนจะตก หมียกมือทั้งสองข้าง ให้รู้ว่าอีกสิบวันฝนจะตก พ่อใหญ่หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วให้กลับไป หมีคำนับให้พวกภูคนละที ทุกคนก็เผลอตัวคำนับตอบ หมีเดินสองขาจากไปครู่หนึ่ง จึงหันกลับมาดูแวบหนึ่ง แล้ววิ่งไปเสียงโกรกกราก แสงฟ้าถอนใจโล่งอก พูดขึ้นว่า เมื่อคืนนี้ฝันเห็นหมีมานั่งอยู่ใกล้ ก็กลายเป็นจริงเสียแล้วพ่อใหญ่เอ้ย นอกจากนั้นยังฝันเห็นนางสาวนกเอี้ยงกับเด็กชายหมีวิ่งมาหา ให้นึกสงสัยว่าพวกมันอาจจะตามพวกเรามาแล้ว หินเล่าความฝันว่า เดินไปในป่าแห่งหนึ่ง เห็นงูเหลือมตัวหนึ่งกำลังรัดคอควายร้องเบ้เบ้เบ้จึงรีบวิ่งไปสุดแรงเกิด เกิดสะดุดตอไม้ล้มลงจึงรู้สึกตัว